เราฟังผู้ใหญ่มาสองท่านแล้วนะครับ เรามาฟังเด็กเล็ก ชั้นป หนึ่งกันบ้างนะครับ ว่าในวันนี้เนี่ยถ้าไม่ใช่คำขวัญแล้วอยากได้อะไรจากรัฐบาลบ้าง นะแนะนำตัวหน่อยนะครับ นะเด็กชายต้นบุญครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพครับ ผมเด็กชายต้นบุญสกุลลมวิลาศครับ
อยากได้อะไรครับถ้าถ้าไม่ใช่คำขวัญอยากได้อะไรจากรัฐบาลครับ
อืมอยากอยาก ได้ให้ไปโรงเรียนวันเสาร์อาทิตย์ แล้วก็หยุดวันจันทร์ถึงวันศุกร์ครับ
เออ ครับครับ อันนี้คือความต้องการเหรอครับ
ใช่ครับ
อ๋อ ถ้ารัฐบาลทำได้ก็ช่วยทำให้หน่อยนะครับ นะฮะต้องการแค่นี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ๋อขอบคุณมากครับเด็กชายต้นบุญสกุลลมพิราชครับ ครับครับท่านท่านสมบัติท่านรองนายกครับ
สนับสนุนท่านน้องต้นบุญนะ ผมแปลกใจทำไม เจ้ากระทรวงทั้งหลายคิดกันไม่ได้แบบนี้ฮะ ให้เรียนเสาร์อาทิตย์ปกติฟังทีแรกอุ้ยเด็กขยันเรียนเสาร์อาทิตย์ด้วย แต่มาตกใจให้หยุดตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์เนี่ย ผม ผมว่ามันจะคลึกครื้นดีนะครับท่านประธาน ฟังดูเนี่ยเหมือนแบบเฮ้ยแปลกไปหรือเปล่ามันทำไม่ได้มั้ง ผมอยากให้เอาวิธีคิดแบบนี้ไปดูโรงเรียนอินเตอร์ครับท่านประธาน
อ๋อเขาทำแบบนี้เหรอครับ
โรงเรียนอินเตอร์เนี่ยห้าวันนี่เล่นซะเป็นส่วนใหญ่นะท่านประธานตัวขนาดนี้ ท่านประธานเราไปดูโรงเรียนอินเตอร์ดิ ห้าวันเนี่ยผมถามหลานคนหนึ่งที่ไปอยู่อินเตอร์ ถามห้าวันนี้ทำอะไร ยังไม่ได้ทำอะไรเลย ครูให้เล่นทั้งวันเลย ให้แบบสนุกแล้วเด็กชอบไปโรงเรียน ท่านประธานฉลาดมากนะครับทำให้เด็กมีความรู้สึกมาโรงเรียนไม่เครียดไม่ต้องเรียนมาเล่นหนุกเพื่อนเต็มไปหมดเฮ้ยตื่นเช้ามาอยากไปโรงเรียนอยากไปโรงเรียน ทุกวันนี้เด็กไทยตัวขนาดนี้ไม่ไปโรงเรียนไม่ไปโรงเรียน อยากโดดเตะสองขามากเลยท่านประธาน ผมว่ามันเป็นกลยุทธ์นะ น้องต้นบุญ ด้วยความเคารพ รองนายกรัฐมนตรีจะเอาไปปรึกษา คณะรัฐมนตรีทั้งหมดว่าเอาวิธีคิดแบบนี้มาบริหารจัดการได้ยังไงเรื่องนี้ ท่านนายกยังอุ้มลูกมาได้ หลักสูตรแบบนี้วิธีการแบบนี้ก็ทำได้ครับท่านประธานด้วยความเคารพครับ
โอ้โห ท่านรองนายกได้รับนโยบายไปพิจารณาแล้วนะครับถือว่าเป็นแนวทางที่ดีมากนะครับเราเราเออเราเราให้เด็กเล็กพูดก่อนนะ เด็กเล็กพูดก่อนนี่น้องน้องกองกลางใช่ไหม
ครับ
ต้องการอะไรจากรัฐบาลบ้างถ้าไม่ใช่คำขวัญ
ยืนยืน บอกเลยท่านประธานครับ
ท่านประธานครับ
พูดดังๆท่านประธาน
ท่านประธานครับ
อืม
วันพ่อไหว้พ่อ วันแม่ไหว้แม่ วันครูไหว้ครู
เด็ก
วันเด็กที่วันเด็กไม่มีใครไหว้ผมเลย
เออ วันพ่อไหว้พ่อวันแม่ไหว้แม่วันครูไหว้ครูทำไมวันเด็กไม่มาไหว้เด็ก แล้วยังไงอีกยังไงอีก
แล้ววันนี้แม่มาไหมนู่นครับแม่อยู่นู่น
นู่นครับแม่อยู่นู่นครับ
คนไหนครับ ไหนเรียกนะ
แม่ถือตุ๊กตาสีเหลืองครับ
อ้าวอ้าวแม่แม่อุ้มน้อง สีเหลืองอยู่เหรอ
ใช่ครับ
อ๋อ
ใช่ครับ
ใช่แม่
ใช่ใช่แม่หรือเปล่าเนี่ย
ใช่ครับ
ใช่เหรอ หนูคือใครคะ ถ้าเป็นลูกของนายกจริงต้องรู้ว่าคุณพ่อเป็นคนภาคอะไรคะ
ภาคเหนือครับ
ไม่ใช่ค่ะ เพราะว่าถ้าเป็นลูกของนายกต้องคุณพ่อจังหวัดภาคใต้นะคะ
น่า เราเราฟังเด็กเล็กแล้วมาฟังเด็กโตกันบ้างนะครับนี่ชั้นนักเรียนชั้นม สอง แล้วนะครับเชิญแนะนำตัวเองครับเด็กชายวายุครับ
เรียนท่านประธานที่เคารพ ผมเด็กชายวายุปานดี นักเรียนชั้นม สอง จากโรงเรียนเทศบาลแหลมฉบังสาม จังหวัดชลบุรีครับ ท่านประธานเรียกผมมาพูดอภิปรายเป็นคนสุดท้าย แสดงว่าผมตัวเล็กสุดใช่ไหมครับ ดูจากที่เรียงลำดับแล้ว ผมน่าจะตัวเล็กที่สุดเลยนะครับ ก่อนอื่นผมขอขอบคุณท่านประธานที่ให้โอกาสเด็กตัวเล็กๆจ้ำม่ำอย่างผม ได้มีโอกาสมาพูดอีกครั้งครับ เด็กบางคนไม่ได้มีโอกาสแบบผมครับ อย่างมากก็แค่ได้นั่งเก้าอี้ประธานในวันเด็กเองครับ ตั้งแต่ผมเกิดมาผมผ่านวันเด็กมาแล้ว สิบสาม ปี แต่ละปีมีคำขวัญไม่ซ้ำกันเลยครับ ผมตอนนี้กำลังทำตามคำขวัญวันเด็กปีที่แล้วอยู่ ปีนี้มีมาใหม่อีกแล้ว ปีที่แล้วยังไม่ทันได้ทำเสร็จเลยครับ นายกรัฐมนตรีแต่ละคน ก็ให้คำขวัญไม่เหมือนกัน ผมได้มีโอกาสย้อนไปดูพ่อของท่านนายก อิงอุ้ง ท่านได้ให้คำขวัญไว้ว่า เรียนให้สนุก เล่นให้มีความรู้ สู่อนาคตที่สดใส ผมก็อยากเรียนให้สนุกอยู่นะครับ แต่คุณครูสอนไม่สนุก ผมจะไปเรียนสนุกได้ยังไงครับท่านประธาน ผมว่าควรจะแต่งคำขวัญเปลี่ยนให้คุณครูครับ เป็นสอนให้สนุก อย่าให้เด็กเครียดจนเกินไป เด็กไทยจะได้พัฒนาครับ ในช่วงที่มีนายกคุณลุง แปดถึงเก้า ปี ผมก็ได้คำขวัญมาแล้ว แปดถึงเก้า คำขวัญ ผมว่าควรเอาคำขวัญเหล่านั้นมาให้ผู้ใหญ่ใช้จะดีกว่าครับ น่าจะพัฒนาประเทศได้ดีกว่า ยกตัวอย่างเช่นนะครับ รู้หน้าที่มีวินัยใฝ่ความดี ถ้าผู้ใหญ่เอาไปใช้ ผู้ใหญ่ต้องมีหน้าที่เลี้ยงดูเด็กใช่ไหมครับ แต่ผู้ใหญ่บางคนคลอดเด็กออกมาเอาไปทิ้งไว้ตามปั๊ม บางทีก็เอาไปให้พระ ทั้งๆที่พระไม่ได้มีส่วนได้เสียกับเด็กเลยครับ เรื่องให้คำขวัญให้เด็กมีวินัยก็เหมือนกันครับ ผมไม่เห็นมีผู้ใหญ่คนไหนเอาไปใช้เลยครับ ส่วนใหญ่ผมเห็นผู้ใหญ่จ่ายค่าปรับผิดกันเต็มไปหมดเลยครับ ก็มีแต่ผู้ใหญ่ทั้งนั้นครับ ท่านประธานก็จ่ายเหมือนกันไหมครับ
ประธานจะไม่ทำผิดวินัยครับ ครับ
วันนั้นเหมือนเห็นแวบๆนะครับ
ขนาดตำรวจยังไม่เห็นเลย
ผู้ใหญ่ทั้งปาดทั้งเลี้ยวทั้งแซงทั้งยูเทิร์นในที่ที่ห้าม ผมก็เห็นมีแต่ผู้ใหญ่ทั้งนั้นครับ ไม่เห็นมีผู้ใหญ่คนไหนจะเอาไปทำตามบ้างเลยครับคำขวัญคำขวัญบางปีก็ให้เด็กมีความรับผิดชอบมากเลยนะครับรู้คิดรอบคอบรับผิดชอบต่อสังคม ผมว่างานหนักนะครับให้เด็กรับผิดชอบต่อสังคมเนี่ยมันงานหนักมากเลยนะครับถ้าเด็กต้องรับผิดชอบขนาดนี้ผมว่าให้เด็กไปเป็นนายกรัฐมนตรีเทียมแทนดีกว่าครับ
โอ้คำขวัญนี้ให้เด็กรับผิดชอบหนักมากเลย
บางปีก็ยากมากเลยนะครับให้เด็กรู้คิดรู้เท่าทันสร้างสรรค์เทคโนโลยีเด็กเพิ่งจะหัดท่องสูตรคูณเพิ่งจะหัดเทียบบัญญัติไตรยางศ์จะให้เด็กไปสร้างสรรค์เทคโนโลยีแบบนี้มันผมจะไหวไหมครับเนี่ยท่านประธาน
เอองานใหญ่มาก
บางปีงานหนักกว่านี้ครับกตัญญูรู้หน้าที่มีวินัยสร้างไทยให้มั่นคงถึงขั้นให้เด็กสร้างไทยให้มั่นคงแบบนี้ผมก็ไม่ไหวเหมือนกันครับ
ผู้ใหญ่ยังสร้างไม่ได้เลย
คำขวัญวันเด็กส่วนใหญ่ผู้ใหญ่ก็จะเอางานที่ตัวเองทำมาให้เด็กทำแทนครับสำหรับวันนี้ถ้าจะถามผมว่าเด็กควรได้อะไรถ้าไม่ใช่คำขวัญผมขอตอบเลยว่าผมอยากให้ผู้ใหญ่เอาคำขวัญวันเด็กไปใช้แทนครับขอบคุณครับท่านประธาน
โอ้โหคำขวัญวันเด็กนี่ถ้าให้ผู้ใหญ่ไปใช้เนี่ยน่าจะทำให้ประเทศพัฒนากว่านี้นะครับนะแต่ส่วนใหญ่ผู้ใหญ่ก็เอาคำขวัญเอางานของผู้ใหญ่มาให้เด็กทำนะนี่นี่คือความคิดของเด็กที่เริ่มโตแล้วนะครับนะเพราะฉะนั้นก็น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับผู้ใหญ่ที่จะได้เอาไปคิดด้วยนะครับอ่าเราฟังเด็กแล้วเราก็มา ฟังผู้ใหญ่กันต่อนะครับ นะเชิญทางฝ่ายรัฐบาลนะครับท่านเชิดพงษ์ดาราชครับ
กับเรียนท่านประธานสภาทอล์คนะครับท่านสมาชิกสภาทอล์คทุกท่านฮะผมเชิดพงษ์ดาราชฝ่ายรัฐบาลนะครับเมื่อสักครู่นี้ประทับใจที่น้องวายุพูดนะฮะว่าเนี่ยคนเขาเรียกว่าผู้ใหญ่เนี่ยชอบเอาความคิดของตัวเองไปยัดเยียดให้กับเด็กๆคำขวัญนี้แต่งมาไม่รู้กี่สิบคำขวัญแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นรู้หน้าที่มีวินัยใฝ่ความดีนะครับนะรู้คิดรอบคอบรับผิดชอบต่อสังคมคนที่เป็นผู้ใหญ่อย่างเรายังทำไม่ได้เลยแล้วจะให้เด็กเขาทำให้เขารับผิดชอบนะครับเอาจริงๆเนี่ยเราก็ควรจะต้องปรับตัวครับผู้ใหญ่บางทีก็ต้องยอมรับความจริงว่าเด็กยุคใหม่เขาเป็นยังไงนะฮะเราก็ต้องให้คำขวัญตามยุคตามสมัยเด็กยุคใหม่เด็กไทยยุคใหม่ก็ต้องบอกว่าเด็กไทยยุคใหม่ชอบกินบิงซูและเชิดชูหมูกระทะแล้วเอาชนะใน อาร์ โอ วี ถ่ายรูปลง ไอ จี แล้วเต้นดีดีใน TikTok ครับ คือเราต้องเห็นภาพความเป็นจริงในทุกวันนี้ฮะไม่ใช่ว่าเอะอะก็จะเอาความคิดของเราไปยัดให้เด็กเอาจริงครับเด็กทุกวันนี้เขาไม่ต้องการคำสอนอะไรมากมายเพราะสิ่งที่เขาได้เรียนรู้เนี่ยมันเรียนรู้ในมือของเขาเองเลยครับไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์มือถือแท็บเล็ตอินเทอร์เน็ตเขามีครบทุกด้านเราแค่ฟังเขาให้เยอะฟังเขาว่าเขามีจินตนาการอะไรนะครับเขาอยากได้อะไรจากนั้นค่อยสนับสนุนเขาครูบางคนเนี่ยนะครับถามลองภูมิเด็กในห้องบอกไหน ใครคิดว่าตัวเองโง่ยืนขึ้นสิ เด็กชายคนหนึ่งชื่อเอกยืนขึ้นเลยครับ
คนเดียวเลย
คนเดียวเลยครับเพื่อนหัวเราะกันทั้งห้องเลย <laughs> โอ้ยนี่ มันมันโง่อย่างงี้วะ
ยอมรับว่าตัวเองโง่
ครูถามทำไมถึงยืนขึ้นนะแล้วยอมรับว่าตัวเองโง่อ๋อ เปล่าครับครูผมเห็นครูยืนอยู่คนเดียวผมเลยยืนเป็นเพื่อนครับ
แกเป็นคนมีน้ำใจนะ
นั่นแหละครับเนี่ยครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมบอกว่าเด็กทุกวันนี้เขาฉลาดหลักแหลมผู้ใหญ่อย่างเราผมว่าเราควรรับฟังนะครับแทนที่จะถามว่าเด็กโตขึ้นอยากเป็นอะไรเราเปลี่ยนคำถามใหม่ว่าเด็กโตขึ้นอยากจะเป็นผู้ใหญ่แบบไหนอันนี้เด็กจะได้คิดได้ไตร่ตรองเขาจะได้เห็นว่าพอเจอผู้ใหญ่ในยุคปัจจุบันเนี่ยเขาจะได้รู้ว่าเขาอยากจะเป็นแบบไหนอยากเป็นแบบลุงป้อมเราไหม อ่าอยากเป็นแบบอาจารย์สมภาคไหมอ่าอยากเป็นแบบท่านรัฐมนตรีหรือท่านนายกเราไหมนะครับเด็กเขาจะได้คิดแล้วว่าโตขึ้นมาเขาจะเป็นคนที่มีวุฒิภาวะแบบไหนเป็นคนที่เก่งแบบไหน ระหว่างที่เขาเจริญเติบโตไปโลกมันเปลี่ยนแปลงเร็วมากครับทุกวันทุกเดือนทุกปีเปลี่ยนแปลงเร็วมากเทคโนโลยีสังคมอาชีพต่างๆเพราะฉะนั้นเราอย่าเอาสิ่งที่เราต้องการไปยัดเยียดให้เด็กเลยครับเพราะเด็กโตขึ้นมายังไงเขาก็ต้องเป็นตัวของเขาไม่ใช่ตัวของเราเพราะฉะนั้นเด็กจะมีคุณภาพผู้ใหญ่ก็ต้องมีคุณภาพให้เด็กดูด้วยนะครับขอบพระคุณครับ